เจ้านางสุคันธา ณ เชียงใหม่ ตำนานรักราชสำนักเชียงตุงเชียงใหม่ รุ่นสุดท้าย เจ้านางสุคันธา ณ เชียงใหม่ เป็นเจ้านายจากราชสำนักเชียงตุง ที่สมรสกับเจ้าอินทนนท์ ณ เชียงใหม่ เจ้านายจากราชสำนักเชียงใหม่ นับเป็นเจ้านายชั้นสูงผู้สร้างตำนานรักสองราชสำนักเป็นรุ่นสุดท้าย รองศาสตราจารย์สมโชติ อ๋องสกุล ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ล้านนา เล่าเรื่องนี้ไว้ว่า ย้อนไปเมื่อรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กองทัพเชียงใหม่ร่วมกับกองทัพสยามตีเชียงแสนได้สำเร็จ มีการเทครัวคนไทยยวนจากเชียงแสนไปยังที่ต่างๆ คราวนั้นพระเจ้ากาวิละได้มอบหมายให้ท้าวแก่นคำนำกำลังขึ้นไปเชียงตุง เพื่อกล่อมให้เจ้ามหาสิริชัยสารัมภอยะ เจ้าเมืองเชียงตุงยอมสวามิภักดิ์ เจ้ามหาสิริชัยสารัมภอยะไม่ขัดขืน และนำเจ้านายขุนนางและชาวเขินจากเชียงตุงไปอยู่เชียงใหม่ ลูกๆ ทั้งเจ็ดคนของเจ้าฟ้าชายสามเจ้าหอคำเชียงตุงยินยอมย้ายไปเชียงใหม่ เว้นเพียงเจ้ามหาขนาน เจ้าดวงแสง คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมไปด้วย และขอต่อสู้กับพม่าที่เมืองหลวย เมืองยาง แต่ต่อมาพม่าส่งคนของเจ้ามหาขนานมาเกลี้ยกล่อม และยกขึ้นเป็นเจ้าหอคำเชียงตุง เมื่อเจ้ามหาขนานสิ้นแล้ว เจ้าหนานมหาพรหมผู้เป็นบุตรชายก็ขึ้นเป็นเจ้าหอคำเชียงตุง และเมื่อเจ้าหนานมหาพรหมสิ้น เจ้าฟ้าโชติกองไทน้องชายเจ้าหนานมหาพรหมก็ขึ้นครองเชียงตุงเป็นลำดับถัดมา หลังจากเจ้าฟ้าโชติกองไทสิ้น เจ้าหอคำเชียงตุงคนต่อไปก็คือเจ้าฟ้ากองคำฟูบุตรชายเจ้าฟ้าโชติกองไท จากนั้นตำแหน่งเจ้าหอคำเชียงตุงก็ส่งผ่านไปสู่เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทรแถลงน้องชายเจ้าฟ้ากองคำฟู เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทรแถลงแห่งราชสำนักเชียงตุง มีชายาหกคนและมีลูกทั้งหมด 19 คน ในจำนวนนี้มีลูกสามคนที่มีสายสัมพันธ์รักกับฝ่ายล้านนา คือ เจ้าฟ้าพรหมลือเกิดแต่แม่เจ้าปทุมมหาเทวีผู้เป็นเจ้าแม่เมือง อัครมเหสี สมรสกับเจ้าทิพวรรณหลานของเจ้าบุญยวาสวงศ์มานิตเจ้าหลวงลำปางองค์ที่ 13 เจ้าขุนศึกเกิดแต่เจ้านางจำฟองสมรสกับธาดาพัฒนถาบุตรธิดาคหบดีบ้านวัวลายเชียงใหม่ เจ้านางสุคันธาเกิดแต่เจ้านางทิพย์หลวงหรือเจ้านางบัวทิพย์หลวง สมรสกับเจ้าอินทนนท์ ณ เชียงใหม่ราชบุตรของพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่ 9 ซึ่งเจ้าแก้วนวรัตน์เป็นพระเชษฐาต่างมารดาในเจ้าดารารัศมีพระราชชายา เจ้านางสุคันธาเกิดเมื่อปี 2453 ปีสุดท้ายในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหอหลวงเมืองเชียงตุงมีพี่น้องร่วมมารดาห้าคน คือเจ้านางแว่นแก้ว เจ้านางสุคันธา เจ้านางแว่นทิพย์ เจ้าสิงห์ชัย และเจ้าแก้วเมืองมา เจ้านายแห่งราชสำนักเชียงตุงสมรสกับเจ้าชายแห่งราชสำนักเชียงใหม่ณหอคำเชียงตุงมีเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทรแถลงและเจ้านางปทุมมหาเทวีเป็นเจ้าภาพ เมื่อปี 2476 และมีร้อยเอกโรแบร์ข้าหลวงอังกฤษผู้กำกับราชการนครเชียงตุง ร่วมเป็นเกียรติในงานมงคลสมรส เจ้านางสุคันธาและเจ้าอินทนนท์ถือเป็นสายใยรักอันแน่นแฟ้นระหว่างราชสำนักเชียงตุงเชียงใหม่ ที่เป็นรุ่นลูกรุ่นสุดท้ายของเจ้าหลวง ทั้งสองครองรักอย่างยาวนานกระทั่งเจ้าอินทนนท์สิ้นลมหายใจในปี 2534 สิริอายุ 81 ปี จากนั้นเจ้านางสุคันธาได้สิ้นลมหายใจในปี 2546 สิริอายุ 93 ปี